นี่ปิดเทอมแล้วเหรอยังปิดเทอมยังอะคะ
ยังไม่สอบเลย
อ่ะ
ไม่ขึ้น
โอ้ยเมื่อยมือ กล้องมันหนัก
โชคดีนะนี่ที่มาทันอ่ะ
โชคดีมากอะพี่อ้อนอะ
ใช่
พี่อ้อนมาตอนที่ไบร์ทกำลังจอดรถอยู่อะ
ไหน
โอ้
ไบร์ทมองไม่เห็นพี่อ้อน
ไปเหมือนพี่อ้อน ไว้
หา
พี่ไก่อุ้ยพี่ไก่สูง
ไม่ มันมืด
ทำไมไปว่าพี่ออนเตี้ย
ไปไม่ว่าพี่อ้อนหรอก
รู้ไหมพอพี่รู้ว่าไปซื้อหมาพันธุ์นี้พี่นึกเลย ไปทำไมซื้อแบบ
ไปเป็นคนไม่กล้าใช้เงินเหรอทำไมกล้า
ไม่ได้คิดถึงไอ้นั่นนะ size mini อ่ะ ไว้
รักดี
น่ารักเนาะ
ต้องซื้อกระเป๋าหิ้วมันนะ
พี่เป็นคนไม่ถูกกับหมาแต่ต่อไปพี่จะรักหมาแล้วแหละ
มันอยู่ในกระเป๋าได้ไหม มันอยู่ในกระเป๋าหิ้วไปมาได้
ตะกร้าไงกระเป๋าที่
โอ้ไม่ได้มันไม่ใช่หมาพันธุ์เล็ก
มันไม่ได้เล็กขนาดนั้นใช่ไหม
มันหลังยาวอ่ะหมาหลังยาวอ่ะ
นี่แค่มันเด็กอยู่เท่านั้นแหละ
แล้วเวลาไปออกงานจะพาเฟยไปด้วยไหม
ถ้าไปได้ใช่ไหม
ถ้าไปได้ก็
ก็ฝาก
ปีหน้างานเพจเอาไปด้วยไปโชว์
เออพี่น้อยมันจะสว่างหน่อย
เอาหมาแบบเอาหมาไว้ขึ้นเวทีเลย
โอ้ยกล้าดิซื้อมาขนาดนี้
มันไม่ได้อะไรมาก ถ้ากินอาหารเม็ดมันจะ
กล้องใหญ่
ต่อไปเราก็
กล้องใครอาทิตย์
เลิกซื้ออาหารให้ใบซื้ออาหารให้อาเฟย
<laughs>
ซื้ออาหารเม็ดให้อาเฟย
อาหารเม็ดไปด้วย
อาเฟยกินมาม่าผัดปะ
ยี่ห้ออะไรยี่ห้อนั้น
กินดีกับเจ้านาย
อย่าให้กินอาหารสดนะไบร์ทเดี๋ยวมันจะไม่ยอมกลับ
โอ้ใช่มันจะไม่ยอมกินอาหารเม็ด
เจ้านายน้อย
พี่นายน้อยพี่นายน้อย ต่อไปต้องไปหาซื้อโปรซินเกษตร
ต่อไปแล้วอาหารไบร์ทล่ะลืม
มีแต่อาหารเฟย
ฝากเฟย
ชื่อนี้ใบตั้งเองเหรอ
ไหนอ่ะ
มันแปลว่าอะไรเหรอไบร์ท
ไม่รู้อ่ะ
ไม่มีความหมาย
เอามาจากตามหนังจีนนั่นแหละ
เอางี้ถ้าครูเงาะให้แนะนำตัวโดยไม่บอกชื่ออเฟยจะแนะนำยังไงว่ายากเลย ไม่มีความหมาย
จะให้หมาแนะนำตัว
ก็ตอนไบร์ทเข้าบ้านวันแรกไงที่ครูเงาะให้แนะนำตัวโดยไม่ให้ใบชื่อไบร์ทก็บริ้ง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 อะจำไม่ได้เหรอ
เออแล้วมันจะฟังออกไหมอะเวลามาวันแรก
เดี๋ยวมันก็ออกมันยังเด็ก
โอ้ย
ไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษกับเฟยปะ
โอ้
ให้
ต้องภาษารัสเซียป่ะภาษารัสเซีย
เออ ต้องพูดภาษารัสเซียป่ะ
โอ้ยยากเลยรัสเซีย
เดี๋ยวพวกพี่ต้องไปเรียนภาษารัสเซียมาก่อนนะ ไม่คุยกับ
เจบอยใบหันหลัง
มาแถวนี้ก็4 เดือนไง
เออเนาะตอนนั้นตอนนี้
อ๋อพี่ใบหันหลัง
สี่เดือน
มันยังไม่เป็นภาษา
จะ
แล้วคือ
เนาะ
ดูหมวก
ต้องชื่ออาเฟยปะต้องชื่อเขา
บอดี้สแลมป่ะ
ชื่อ เด็ก
เพราะว่าเขาจำแล้วใช่ไหม
เหมือนบอดี้สแลมเลย
เพราะว่าเขาจำแล้ว
คือให้ หมายถึงว่าให้เขาเลิก
หมายถึงหมาเขาเรียกเขาจำชื่อตัวเองว่าอาเฟยแล้วใช่ไหม
ยังใครจะไปเรียกอ่ะ
ยัง
อ้าว
ใครเรียกอ่ะ
มันอยู่กับฝรั่งอยู่นะ
เอาใบตั้งโถเอ้ยแล้วนึกว่าชื่อมันมาจากทาง
ใบตั้ง
คนรัสเซีย
ใช
นู้น
มันจะตั้ง่ชื่อหมาว่าเอาเฟยเหรอ
เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่หมามันเพิ่งไม่กี่ขวบมันยัง
สองเดือนเอง
จำไม่ได้
จำชื่อตัวเองไม่ได้
เขาไม่เรียกหรอกมั้งไม่รู้
มีชื่อในใจไหมคะ
ค่ะ
ชื่อเฉินคู่กับอะไร
ก็นี่
ก็เฟยนี่ไง
เอาเฟยจริงๆเหรอ
ก็นี่ไงเฟย
เอาเฟยจริงเหรอ
เริ่มงง
วิ่งหนี
ไกลๆไป
ไปไหนมา
เขาขายประกันมา
ชื่อนี้มาแต่ใดมา
วันนี้เมื่อกี้ไปขายประกันมา